เห็ดไหมค่ะหัว
เห็ดเผาะพี่น้องเห็ดเผาะ
จังโลค่ะ ใหม่ๆเลยโลนึงได้บักหลาย นางแท้ค่ะแน่นอน
แม่นอยู่นะ
เจ้ามาแต่โดน
เอ้าโอ้ยเดี๋ยวผู้ใดตี <laughs> ได้ยังล่ะนะ
ไอ้เบิ้งบ่เป็นอ้าว งามรับประกันเลย เห็ดอ่อนอีหลีรับรองบ่ได้กินจักดอก
เห็ดเผาะพี่น้องเห็ดเผาะโลละสองร้อยเด้
สองร้อยยายเก็บมาเองขายถูก
มาไปเก็บใช่ไหม
สักคน
อืม อันนี้โลนึงบ่
สักคน ค่ะโลโลละสองร้อยค่ะบ่เม็นบ่เน่าลูก
มีเงินปะ
โอ้ยมันตอนสีดินอันนี้ก็ล้างอันนี้ล้างให้แล้ว ค่ะล้างให้แล้วโลละสองร้อยจ้า เก็บมาเองขายถูกๆเลยค่ะ
อะไรพี่น้องโลละสองร้อยพี่น้องเอ้ย แต่เห็ดเผาะ ผักกระแทนทอดมั้งพี่น้อง แม่แม่งอะไร แม่งยังก่อนนะ แม่กอกเลย แม่กอกก็มีพี่น้องเอ้ย ปลา กุ้ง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  ปลาเนี่ยอันนี้แม่ไปป่าแบบไปป่ามันได้ลอยหนึ่งบักลายหนึ่ง ไปป่าลอยหนึ่งบักลายหนึ่ง เออ ลอยหนึ่งบักลายหนึ่งอันนี้ก็สองลอยบักลาย
ใส่ไหวป่ะนะ
คม
แกงใส่หยัง
นี่ผักหวานนะ
แกงใส่หยังแป้ง
แกงจะผักหวานนี่เลย
นี่คนกำลังแต่งให้ด้วยสูตรแกงใส่กัน
ทุนผักหวานหา
แกงจะผักหวานแล้วให้ผู้เฒ่าอันนี้ก็ไว้ ไว้ห้าสิบป่ะจ๊ะนะไม่ลอยอืม
ติดราคาไว้วะ
เอาไปติดทุ่งละร้อย เห็ดเผาะพี่น้องเลย เห็ดเผาะเห็ดเผาะนี่ดอกกระเจียว นี่ เด็กกระเจียวปกติกระเจียวจะแกล้งใส่นี่ อีหลอก อืม อีหลอกอีหลอก ปลาเห็ดเผาะ เอ้า อืม ปลาปลาไหล บ่มีได้ทางไหนบ่มียังเลยเด้ อยู่ทางพุ่นกล้วย อืม
อยากกินอะไรนะ อยากกินน้ำ
เออเลยไปซื้อเอาลูก แต่แนวอยากลูกคอย
แต่แนวอยากลูก ไม่ได้เอาน้ำมาด้วย
มันก็จะขาย
เอ้ยย่างเข้าไปไปทั่วหายตานี่สิตื่นตาตื่นใจเลย
ออนเห็ดเพาะเลยเห็ดเพาะกับเห็ดเพาะเลยเหรอ
ขายสองร้อยอีกเนี่ย
ลูกนี้สองร้อย
คือกันค่ะซุ้มนี้ข้างล่างแล้ว
เรื่องสองร้อย
จ้า โอ้ยโอนอีกแน่ย่า จังโลค่ะโอนพ่อหนังแท้ๆเลยค่ะเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวต้องมีเด้อ
หนัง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  ป้าเห็ดเผึ่งไหม เอาพี่น้องเห็ดเผึ่งยังไม่ แม่เห็ดเผึ่งไหม เห็ดเผึ่งไหม เห็ดเผึ่งพี่น้อง
ใหญ่เป็นตะยาน
อืม
ใหญ่เป็นตะยาน
เห็ดเผึ่งเห็ดเผึ่งอะไรเหรอ
แมงกอก
อ้วนเห็นแนวเอาไปเลยอ้วน
แต่สี่
นี่เด็อ้วนเอาอะไรนี่ไงผลไม้นี่นี่นี่อ้วนเอาอะไร
ก็เอาอะไร เอาเงาะหรือเอาอะไร
ได้แล้วอันนะ
อันนี้ สี่น่ะ
เอาให้เขา
ไปเบิ่งเห็ดไปพี่น้อง ได้เบิ่งเห็ดเพาะ
มีตู้ความ มันมีแต่บักสมเนาะ
ผักติ๋วไปใส่
ตักเอาไม้ก็ได้เพิ่นตักให้อยู่
เอาให้โลนึงจ้ะ
เอาไป
อันนี้อันนี้โลวะเนอะหรือยังไง เอาของโลเอาของโลก็ได้จ้ะ เอาครึ่งหนึ่งจ้ะครึ่งหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวไปหายาย ครึ่งโล รถจ้าเนี่ยรถเพิ่นมาอันตลาดโซกินข้าวเด้อพี่น้อง มาซื้อเห็ดเผาะจะเห็ดเผาะโลละสองร้อยเลยจ้าของมือนี่ เห็ดเผาะลงเลยเด้อพี่น้องโลละสองร้อยบาท แต่บางได้มันก็มีแต่หุ่นรถ จอดเป็นแถวเลย
ว่าเราว่ามันน้ำกำลังจะดูดคนหนึ่ง แต่ว่ามันหลอดดูดน้ำมันกำลังจะดูดแต่ พอแล้วเอาไปนะ
รถเต็มเลยพี่น้อง นะ